รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกๆรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ กว่าจะได้มาลงทิศมาเท่าไหร่ ล้มล้มแล้วลุกสร้างทำด้วยใจ กว่าจะมีเส้นทางของตัวเอง ผู้คนมากมายบนหนทางชีวิต ออกเดินอย่างไรจุดหมาย จะพาไปมองบอกและชี้ทางให้ สั่งหวังเพิ่มกำลังใจ พวกเราพร้อมเป็น เข็มทิศอาชีพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเข็มทิศอาชีพ รายการที่จะชี้ช่องทางสร้างเสริมอาชีพให้กับคุณผู้ชม ได้นำไปต่อยอดพัฒนา เพื่อเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ในอนาคต กับดิฉันฝ้ายธนวรรณเถามูลค่ะ พูดถึงในปัจจุบันนี้นะคะ กระแสการทำ Wedding Studio ถือว่าได้รับความนิยม แล้วก็เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยมากค่ะ มีตั้งแต่ราคาย่อมเยาไปจนถึงราคาระดับสูงๆ ก็มีเยอะมาก การทำอาชีพ Wedding Studio นะคะ ในที่นี้ที่เราจะพูดถึงกัน เป็นการทำบรรยากาศที่มีความเป็น home หรือมีความเป็นบ้าน มีความอบอุ่น มีความเป็นกันเอง แต่การให้บริการในงานแต่งงานต่างๆเนี่ยถือว่าครบครันครบถ้วนระดับมืออาชีพค่ะ ที่เรากำลังพูดถึงนี้นั่นก็คือนาราลิกา studio เขามีแนวคิดในการทำธุรกิจยังไง และมีการให้บริการใน wedding อย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
คือเริ่มจากทำงานประจำก่อน แล้วก็ทำงานประจำไปแล้วก็คือทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็แค่แบบคิดแบบเด็กๆคนนึงว่าเราอยากจะทำงานอะไรที่มันไม่ต้องทำงานทุกวันพอที่จะแบบเลี้ยงตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับว่าที่บ้านเนี่ยพื้นฐานเลยคือไม่มีใครทำงาน ประจำแบบ คือที่บ้านเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมีหมุดหนึ่งของเราเหมือนกันที่วันหนึ่งเราก็อยากจะแบบมีอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่อยๆหาศึกษาข้อมูลก่อนว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราแล้วก็อะไรที่มันเหมาะกับยุคนี้ที่พอจะขายได้แล้วเรา happy กับการทำงานอะไรเงี้ยจนหมุนๆไปจนมาเจอ wedding อะค่ะมันก็มีหลายจุดที่แบบที่ทำให้เราว่าเป็นลองเป็นอันนี้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนแรกเริ่มแรกเลยคงเป็นเรื่องแต่งหน้าเพราะว่าชอบความสวยงามชอบแต่งตัวชอบชุดอะไรเงี้ยค่ะพอเรารู้ว่าเราชอบแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปเชื่อมโยงต่ออีกว่ามันจะเป็นอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยพอเราได้หมุดแล้วว่าเราจะทำอันเนี้ยเริ่มแรกที่เราคิดเลยคือว่าสิ่งที่ control ง่ายที่สุดคือตัวเราเอง เราก็จะหาความรู้ที่ตัวเราเองก่อนพอเรามองแล้วว่าเราชอบความงามเราก็ไปเริ่มเรียนแต่งหน้า ก็ไปหาว่าที่ไหนดีครูที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็งบประมาณยังไม่เยอะก็เรียนจากคนที่รู้จักก่อนยังไม่ได้แพงมากแล้วก็ไปรับงานที่ ฟรีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่รู้จักกับพี่ที่เขาทำร้าน wedding ก็เลยบอกเขาเนี่ยแหละว่าเราอยากจะทำ wedding แล้วเราก็เลยขอไปเป็นลูกมือเขาไปช่วยเขา มันก็โชคดีมากๆที่เขาแบบให้ความรู้เราแบบเต็มเปี่ยมมากว่าอันนี้มันควรจะเป็นแบบนี้เราควรจะแบบเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ต่อยอดมาเป็นอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่หนูคิดจะทำงานหนูก็รู้สึกว่าเวลาที่เราไปทำอะไรแล้วเรา happy อ่ะเหมือนเราไปซื้อของแล้วเราเจอแม่ค้าน่ารักอ่ะเราก็ happy พอตอนที่เราคิดว่าเราจะทำอะไรเราก็คิดว่าสิ่งที่เราจะทำอ่ะมันก็ควรจะเป็นอะไรที่เรามีความสุขแล้วคนที่รับจากเราอ่ะมีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องเป็นแบบนั้นการคุยเก่งกับการที่เรา เอาใจเขามาใส่ใจเรามั้งว่าแบบถ้าเราทำแบบนี้ไปแล้วเรา happy อ่ะคนที่เขาได้รับเขาก็คงแบบ happy เหมือนกันอะไรเงี้ยตอนแรกก็คือไปเป็นลูกมือเขาก่อนไปทำงานฟรีไปเรียนรู้ว่าแบบในการทำงานแต่ละ step มันจะเจอปัญหาอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้มาดูว่าเราจะต้องเจอปัญหาอะไรและรับมือยังไงอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วพอมาทำงานจริงๆปัญหามันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะมันก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆพอเราเรียนรู้ไประยะหนึ่งเราก็มาทำเอง ก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องมีความกล้าแล้วก็มั่นใจอ่ะเพราะว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นวันสำคัญของเขาอ่ะ ถ้าเราแบบจะมาแบบกล้าๆกลัวๆแต่สิ่งหนึ่งคือเราต้องสะสมมาประมาณหนึ่งแล้วนะเพราะว่ามันเป็นวันเดียวของเขาอ่ะเราพลาดไม่ได้ พอเรามีปัญหาว่าต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นวันที่สำคัญของเขาแล้วก็พอมาเรามาเริ่มทำเองอะค่ะพอมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเงี้ยเราก็จะพอจะจับจุดถูกว่า คนเดินมาหาเราเพราะอะไรหมุดแรกเลยคนอาจจะเดินมาหาเราเพราะราคาเพราะว่าตอนแรกที่ไอทำเนี่ยไอคิดว่าเหมือนเราทำอาหารอะเราต้องให้เขาชิมก่อนอะก็เลยใช้วิธีเอาราคาเข้าล่อก่อนว่าเราทำราคาถูกนะลองเสียเงินสักนิดหน่อยเพื่อมาแบบทดลองกับเราอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวขายตัวต่อไปพอเรามีผลงานแล้วก็จะได้แบบ ต่อไปคนที่มาหาเราคือมาจากว่าเขาชอบผลงานเรา พอผลงานเราประมาณนี้เราคิดว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่หยุดไม่ได้อะเราก็ต้องพัฒนาต่อไปพอรู้สึกว่าตรงนี้ดีแล้วก็ต้องดีขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกแล้วทุกอย่างมันจะหมุนไปเรื่อยๆอะค่ะมันเป็นธุรกิจที่มันจะหมดไฟไม่ได้อะมันต้องค่อยๆต่อเพราะว่ามันเป็นเทรนด์แต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามมีลูกเล่นไปที่ไหนเห็นเขาทำอะไรก็อยากจะแบบมีเอามาไว้ที่เราบ้างอะไรเงี้ยใช่เพื่อให้ลูกค้าเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกๆรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ กว่าจะได้มาลงทิศมาเท่าไหร่ ล้มล้มแล้วลุกสร้างทำด้วยใจ กว่าจะมีเส้นทางของตัวเอง ผู้คนมากมายบนหนทางชีวิตออกเดินอย่างไรจุดหมาย จะพาไปมองบอกและชี้ทางให้สั่งหวังเพิ่มกำลังใจ พวกเราพร้อมเป็น เข็มทิศอาชีพ
ธุรกิจ wedding เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะมองว่ามันขายได้ครั้งเดียวมันไม่เหมือนคนที่ขายสบู่ใช้หมดก้อนนี้แล้วซื้อต่อไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว wedding มันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะสืบเนื่องนะเพราะว่าเวลาที่เราแต่งงานครั้งหนึ่งอะ พอเราปักแล้วว่าเอ้ยเราจะแต่งงานสิ่งแรกที่เราคิดคือเพื่อนเราพี่น้องเราใครที่เคยแต่งงานมาแล้วแล้วเขาใช้บริการอะไรที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละคือการซื้อซ้ำจากคนที่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นลูกค้าของเราเวลาทำงานนะก็จะแบบคิดเสมอว่าเนี่ยเราทำให้เขาอ่ะเหมือนเราให้เขาเนี่ยเป็นเซลล์ให้เราอีกทีนึงส่วนใหญ่พอตอนทำงานเราก็จะชวนเขาคุยแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้บอกว่าให้เขาเครียดคนเนี่ยเวลาที่มาถ่ายรูปอ่ะคนที่เขาไม่ได้ถ่ายรูปเป็นนางแบบชีวิตเขาจะมีความเครียดความเกร็งอ่ะเจ้าบ่าวยิ้มแบบปากสั่นอะไรเงี้ยเราก็พยายามให้เขาแบบตลกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายาม snapshot นั้นที่มันเป็นแบบ ช็อตที่ดีที่สุดให้เขาอะไรเงี้ยใช่เราจะเน้นความแบบว่าเป็นกันเองให้เขารู้สึกสนุก แล้วมันจะได้แบบ feel ที่ดีอะค่ะแต่ก่อนที่จะมาถ่ายอะไรเงี้ยไอ้ก็จะบอกเขานะว่าแบบมันควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีลูกค้าที่เขาแบบ จริงจังในการถ่ายพีอะบางทีเขามี story เขาก็อยากจะเอามาเรื่องแบบเขาคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอะไรเงี้ยก็เอาชุดนักเรียนมาถ่ายได้หรือมีตุ๊กตาลูกๆแทนใจอะไรเงี้ยหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาเอามาถ่ายได้แล้วก็ทำให้เขาแบบรู้สึกสบายๆอะไรเงี้ยค่ะหลังจากที่ถ่ายไปแล้วแล้วเราก็แบบ เมคความรู้สึกดีๆวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอก็จะพยายามทำบางส่วนให้เร็วที่สุดแล้วส่งให้เขาดูว่าแบบเนี่ยวันเนี้ยที่เขามาถ่ายนะมันออกมาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการแบบย้ำความรู้สึกเขาอีกทีนึงให้เขาแบบรู้สึกดีกับเราส่วนหนึ่งมันดูเหมือนเป็นแผนการกลยุทธ์ในการตลาดแต่ว่าจริงๆไอรู้สึกว่าถ้าไอเป็นคนที่มาแบบเนี้ยแล้วไอทำแบบเนี้ยไอก็จะรู้สึกดีตอนที่กลับไปหลังจากนั้นก็บางลูกค้าบางเคสที่เขารู้สึกดีกับการแต่งหน้าของเราอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เราไปแต่งวันงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อันเนี้ยมันก็เป็นความรู้สึกดีกับช่างมากเลยนะที่แบบว่าพอเขาแบบมาแต่งกับเราวันพีแล้วไปแต่งวันจริงด้วยอะไรเงี้ยบางคนแบบว่าได้เวลาเดียวก็เอาอะไรเงี้ยก็แบบ ก็มันจะรู้สึกดีกับตัวเรามากอะไรเงี้ยค่ะ ย้อนนิดนึงคือตอนที่ไอทำงานประจำแล้วก่อนที่ไอจะออกจากงานประจำอ่ะก็สนิทกับเจ้านายมากเจ้านายนี่เป็นเจ้าของเลย เขาพูดกับไอเลยแบบพูดแบบสนิทกันนะคะว่ามึงต้องเจ๊งก่อนแล้วมึงจะรู้ว่า จุดหมายมันคืออะไรอะไรเงี้ยไอ้ก็จำเขามาตลอดเลยนะเขาก็เล่าว่าแบบเขาเคยแบบเจ๊งมายังไงตอนแรกเขาก็ไม่อยากให้ออกมาทำเพราะรู้สึกว่าเรายังเด็กอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็แบบมีหมุดของเราที่แข็งแรงแล้วเราคิดว่าเราจะต้องบินกับแบบส่วนหนึ่งเราก็เหนื่อยด้วยแล้วก็เหมือนตอนเรียนจบมาแล้วก็ทำงานเลยค่ะไม่ได้พักอะไรเงี้ยก็คุยกับแม่ว่าเหมือนอยากขอพักแป๊บนึงเพื่อแบบมาคิดทบทวนอะไรเงี้ยพอมาทำงานจริงๆอ่ะคำนั้นของเจ้านายอ่ะมันก็ยังเป็นบทเรียนของเราเสมอเราก็รู้สึกว่า วันไหนมันเราคงต้องเจอแหละแต่เราก็จะพยายามเตรียมรับมือกับมันสิ่งที่เรา control ได้ของไอ้อะนะก็คือเรื่องชุด ซึ่งก็ control ได้ประมาณ 80% เพราะว่าพอเวลาที่เราไปทำใหม่หรือว่าไปแก้เราไม่ได้ทำเองเราไม่รู้ว่ามันจะได้ดั่งที่ลูกค้าอยากได้หรือดั่งใจเราไหมอะไรเงี้ย ที่ทำได้ 100% ที่เรา control ได้ก็คือเรื่องการแต่งหน้าเรา แบบ 100% เลยว่าเราไปตรงเวลาเรารับผิดชอบเราใช้ของที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ step อื่นที่เรา control ไม่ได้อย่างเช่นช่างภาพหรืออะไรเงี้ยที่มันอาจจะมีอุบัติเหตุ ถ่ายวิดีโอแล้วไฟล์หายอะแล้วเราก่อนหน้านั้นเราก็มีปัญหากับลูกค้าท่านนี้เลยว่า ช่างภาพเราป่วยมันจำเป็นต้องเลื่อนวันอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามจะ support เขาด้วยการ add อย่างอื่นไปเพิ่มตามที่เราสามารถทำได้เนาะเพราะว่า บางอย่างมันก็ไม่ได้ได้ทั้งหมดคือไม่สามารถแบบว่าให้เกินกับที่เราอันนี้ได้เราทำการค้ามันก็ต้องมีส่วนที่เรียกว่ากำไรบ้างแต่อาจจะไม่ได้แบบเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องตัดทอนตรงนั้นมาเพื่อ support กับปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอย้ายวันไม่พอมีปัญหาไฟหายฮาร์ดดิสก์พัง ตอนนั้นเราก็พยายามที่จะแบบไปกู้แบบ พยายามที่จะให้เขาแบบทำกลับมาให้แบบมันกลับมาได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว มันเหนือการควบคุมอะมันกลับมาไม่ได้อะไอ้ก็พยายามจะคุยกับลูกค้าว่า เนี่ยไอ้มี way 1 2 3 4เลยพี่เลือกเลยไอ้ทำให้พี่ได้หมดเลยพี่จะถ่ายใหม่ พี่จะขอเงินคืนพี่จะอยากได้อะไรเพิ่มอะไรเงี้ยที่ไอ้สามารถทำได้อะพี่แจ้งเลย สุดท้ายลูกค้าแบบคำที่ลูกค้าพูดกับไอ้คือว่าแล้วหายเยอะไหมหนูเสียหายเยอะไหมแบบหนูโอเคไหมอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเขาแบบกลับมาเป็นห่วงที่เราว่าแบบเฮ้ยเราจะแบบ จะต้องแบบมาซีเรียส ตรงนี้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันกลับคืนมาไม่ได้ไอ้ก็จะให้เขามาถ่ายใหม่ พอเขาติดปัญหาว่าเขาแบบมาไม่ได้แหละพี่เจ้าสาวอยากได้แต่เจ้าบ่าวแบบมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยไอ้ก็เลยหาวิธีว่าเดี๋ยวไอเอารูปมาทำสไลด์ให้ได้ไหมมันเป็นอะไรที่ไอทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็คืนเงินเขาทั้งหมดเลยแล้วแถมอันนี้ให้อะไรเงี้ย เขาก็ยังพูดกลับมาอีกว่าแบบเฮ้ยหนูต้องไปแบบเสียเวลาทำต้องไปจ้างคนทำอ่ะหนูแบบ หักส่วนไปได้นะหนูไม่จำเป็นต้องคืนพี่ 100% วันนั้นหนูก็ทำงานแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นอุบัติเหตุเราก็ ยิ่งแบบว่ารู้สึกว่าแบบโอ้แบบลูกค้าน่ารักกับเรามากอะไรเงี้ยรู้สึกดีทั้งที่มันเป็นปัญหาแต่ว่าพอสุดทีแล้วมันก็แบบ จบด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าเวลาที่เราให้ใจเขาอะเต็มที่อะว่าได้เลยพี่อยากได้อะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้ว กลับมาแล้วมัน happy อะคือมันดีมากอะทั้งที่มันเป็นหาแต่ว่าสุดท้ายแล้วรู้สึกแบบประทับใจถ้าหัวใจของงานอะมันเป็นเรื่องของคนสองคนอยู่แล้วค่ะแต่ว่า ส่วนหนึ่งเพื่อการทำงานง่ายเราจะมีโครงของเราไว้ประมาณนึงแล้วก็เว้นช่องไว้ให้เขาเอาเรื่องของเขามาแทรก แต่โครงของเรามันจะเหมือนเป็น standard อะเพราะว่าถ้าเราเปิดกว้างมากอะ มันก็จะยากพูดจริงๆเลยคือมันการยากต่อการทำงาน ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่เข้ามาค่ะเขาก็จะเข้ามาจากการชอบผลงานของเราอยู่แล้ว ก็ ในชีวิตเลยอะค่ะสำคัญสุดก็คงเป็นพ่อแม่แหละใช่แล้วก็เป็นกำลังใจสำคัญเลยแต่ว่าที่บ้านหนูจะแบบไม่ค่อย อ่อนหวานอะ ถ้าเทียบกำลังใจมันเหมือนเป็นแรงผลักดันดีกว่าบางทีเวลาแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย การที่แบบโทรไปให้แม่ด่าซ้ำเนี่ยมันก็รู้สึกดีขึ้นนิดนึง <laughs> แล้วถึงจะแบบได้ทางออกอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาที่เราแบบ happy เวลาเขาเรียกอะไรอะแบบขายได้คู่แรกหรืออะไรอย่างเงี้ย พอลูกค้าเดินออกพ้นร้านไปเนี่ยทุกคนโหแม่วันนี้แบบขายได้อะทั้งที่แบบลองชุดจนแบบลองชุดให้ลูกค้าจนแบบขาสั่นแล้วอะไรเงี้ย หิวอะไรเงี้ยก็ต้องแบบโทรบอกแม่ก่อนว่าขายได้เดือนนี้แบบได้กี่คู่กี่คู่อะไรเงี้ยก็พยายามจะบอกแม่ คือส่วนหนึ่งเราก็อยากให้แบบชื่นชมแล้วก็อยากให้เขาแบบรู้สึกดี เหมือนชื่อร้านอะชื่อร้านนาราลิกาเนี่ยคือมาจากชื่อพ่อชื่อแม่แล้วก็ชื่อหนูรวมกันเพราะว่า ทุนแรกอะไรเงี้ยก็มาจากพ่อแม่เหมือนกันแล้วก็เป็นโอกาสคือถ้าเกิดว่าเขาแบบ ไม่ให้อะไรเงี้ยเราก็คงไม่ได้แบบมาถึงตรงนี้ โดยที่แบบ ได้เหมือนทุกวันเนี้ยก็คือข้างหลังก็คือมีพ่อกับแม่นี่แหละสำคัญมาก
คุณผู้ชมคะการที่เราค้นหาตัวเองว่าเรามีความชอบมีความถนัดหรือว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยสามารถทำให้เราต่อยอดกลายเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทำแล้วด้วยใจรักมันจะทำให้งานนะคะออกมาดีขึ้นแล้วก็กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวได้แต่บรรยากาศในการทำงานค่ะนอกเหนือจากความสุขในตัวเราแล้วเนี่ยถือว่าเพื่อนร่วมงานก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยมีความอบอุ่นมีความเป็นกันเองซึ่งจะส่งผลต่อการให้บริการกับลูกค้านั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะทำให้งานของเรานะคะเป็นที่ประทับใจกับลูกค้าซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะได้มีโอกาสได้มาฟังทัศนะนะคะของช่างภาพแล้วก็ผู้ช่วยรวมไปถึงบรรยากาศในการทำงานของ Wedding Studio ว่าจะมีบรรยากาศที่น่ารักแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
ตอนเรียนเราไม่เคย ไม่ได้สนใจทางนี้มาก่อน พอเราเรียนจบมาเรามีโอกาสมาได้ทำมันก็น่าสนใจดี มันมีการพูดคุย กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเกิดการแลกเปลี่ยนกันในบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีฮะสนุกไปอีกแบบ อะไรประมาณนี้ฮะยิ่งทำมันก็ยิ่งสนุกดีฮะเจอคนเยอะขึ้นลูกค้าหลายประเภท บางคนก็ เราอยากรู้เรื่องนี้ลูกค้าก็มีมาประเภทนี้เราก็คุยกับเขาได้อะไรได้ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง เห็นเขารักกันก็มีความสุขอะฮะ เราก็พยายาม สอดส่องนิดนึงว่าเขาชอบประมาณไหนอะไรอย่างนี้เราจะได้ยิงคำถามให้ถูกประเภทเนาะ แล้วบางทีพอเขาลูกค้าเขารู้ว่าเราสนใจคล้ายๆกันมันก็จะเริ่มเข้ากันง่ายขึ้น เหมือนมาคลิกกันเหมือน Tinder เงี้ยชอบเหมือนกันก็มาปึ้งปึ้งเอ้ยโอเคช่างภาพคนนี้มัน น่าจะคุยได้ไม่น่าเหมือนช่างภาพคนอื่นชอบสั่งชอบนู่นชอบนี่ แล้วก็อีกอย่างก็คือจะไม่ค่อยบังคับลูกค้าเท่าไหร่ลูกค้าบางคนอาจจะ ไม่ได้เตรียมตัวมาดีมากในเรื่อง action อะไรอย่างนี้เราก็ต้องคอยแนะนำแล้วก็ต้องรับมือตรงนี้ให้ได้ด้วยไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะ เราก็ต้องทำให้เขาหาช่วงที่เขาเล่นกันอะไรอย่างนี้หามุมที่เขาโอเคช่วยทำให้เขามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นอยากให้ฝากถึง ช่างภาพที่จะมาทำ wedding เนาะ ก็ wedding เป็นงานที่ ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการจัดการแค่ตัวแบบแค่คนเดียวเนาะ จะมีทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว อีกอย่างเขาไม่ได้เป็น นางแบบนายแบบโดยอาชีพไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกถ่ายรูปโดยอาชีพ เราก็ต้องมีความเข้าใจในตัวเขาระดับหนึ่งว่าเขาอย่างนี้ได้ บุคลิกภาพเขาเหมาะกับแบบนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้เราต้องตีเขาให้ออกก่อน ว่าเขาเหมาะกับแบบไหนหรืออะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ว่ามีภาพในหัวแล้วจะทุกคนจะเป็นแบบในหัวได้ต้องระวังตรงนี้ไปด้วย
ก็คอย support ช่างภาพเหมือนแบบดูลูกค้าดูบางท่านก็แบบผมปาดมาเข้าตาเราก็ระวังย้ายผมเข้าตาดูความเรียบร้อยของเสื้อผ้าดู action คอยดู action ที่เหมาะสมกับเขาอะค่ะจัดนู่นจัดนี่ เหมือนแบบหยิบพ็อปอะไรอย่างนี้ก็คือทำแทนช่างทำแทนช่างภาพให้เขาแบบถ่ายอย่างเดียวไม่ต้องลุกมา เข้ามาลูกค้าบางท่านก็แล้วแต่ท่านอะบางท่านเข้ามาก็จะเกรงหน่อย แล้วก็จะใช้เวลานิดนึงแต่บางท่านที่เขาแบบเข้ามาแล้วเขาแบบเขาพร้อมเขาแบบสบายๆแล้วก็โอเคก็ได้เลยค่ะ ก็เหมือนบางทีเจอเป็นชาวต่างชาติเราก็แบบสื่อสารกันบางทีคำพูดเขาก็ฟังเราไม่รู้เรื่อง เราก็ต้องแบบเข้าไปจัดเข้าไปแบบคืออธิบายให้เขาเข้าใจให้เขาทำตามที่เราอยากให้เขา action ได้ มันก็จะค่อนข้างยากหน่อยบางท่านที่เขาแบบเข้าใจง่ายๆก็จะง่ายก็โอเคไปได้เรื่อยเลยแต่ถ้าแบบเจอที่เขาไม่เข้าใจเรามันก็จะคือยากนิดนึงใช้เวลานิดนึงค่ะ
จริงๆวงการ wedding อ่ะตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าคนนิยมมากเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันเหมือนง่าย มันเหมือน ก็เหมือนช่างภาพมันเป็นธุรกิจที่ co กันอะเนาะปัจจุบันคือคนที่มีทุนทรัพย์ในการซื้อกล้องเนี่ยก็เดินเข้ามาเป็นช่างภาพได้แหละ ใช่อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่ามีทุนอ่ะก็สามารถแบบมาเป็นเจ้าของธุรกิจ wedding ได้แหละ แต่ส่วนหนึ่งการที่คนหนึ่งจะคิดทำธุรกิจอะไรคิดว่า มันจะต้อง ชัดเจนกับตัวเองอะค่ะคุยกับตัวเอง เวลาเริ่มธุรกิจใหม่อะมันจะมีความแบบ ช่วงที่ไม่มี ลูกค้าเราต้องใช้ความอดทนตรงนั้นมากอะ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราต้องแลกเลยก็คือตอนแรกเราคงจะต้องทำงานที่ถูกมากและฟรีมากเหมือนที่บอกว่าคือเวลาเราทำอาหารเราต้องเอาไปให้คนชิมอะ เพราะว่าการที่เราเป็นหน้าใหม่มันไม่มีใครรู้เลยว่า เรามีของนะเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกนี้มันแต่เดี๋ยวนี้มันมีหลายช่องทางมากเลยค่ะมีคนนางแบบที่เขาแบบอยากได้โปรไฟล์แล้วก็มีช่างภาพที่เขาอยากได้โปรไฟล์ถ้าเราเป็นช่างแต่งหน้าเราสามารถไปจับกลุ่มกันแล้วก็แต่งหน้าช่างได้โปรไฟล์ช่างภาพได้โปรไฟล์นางแบบได้โปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความแบบโซเชียลเดี๋ยวนี้มันวิ่งหากันง่ายอ่ะมันรู้จักกันง่ายใช่ จุดหมุดหลักเลยก็คงจะต้องแบบรู้จักตัวเองนี่แหละว่าเราชอบจริงไหม แล้วก็ค่อยๆก้าว แล้วสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้องรู้จักลูกค้าเรา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายใครเขาชอบอะไร ถ้าเราทำตามที่เขาชอบได้หรือแก้ปัญหาที่เขามีได้เนี่ยขายได้แน่นอน
จากแนวคิดนะคะในการที่จะทำงานหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมาทำงานทุกวัน จนค้นพบว่าตัวเองเนี่ยชอบในเรื่องของความสวยความงาม ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนในการเรียนแต่งหน้าแบบจริงจังมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังที่จะไม่หยุดต่อค่ะ ก็คือในการไปศึกษางานในการเป็นลูกมือของร้านรุ่นพี่ที่ทำในการแต่งหน้าหรือว่าในงานแต่งงานนั่นเอง จนทำให้ทุกวันนี้ค่ะ เกิดเป็นนาราลิกา studio ยาวนานมาจนถึง 3 ปีแล้ว ในการให้บริการคนที่จะมาใช้บริการในการแต่งงานต่างๆ ซึ่งงานที่เกิดขึ้นกลายเป็นงานการถ่ายพรีเวดดิ้งแบบมินิมอลที่เป็นสไตล์แตกต่างจากธุรกิจอื่นๆที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ จึงทำให้งานที่ออกมานะคะ นอกจากตัวเองจะมีความสุขกันแล้ว ยังทำให้ผลลัพธ์ของงานออกมาเป็นที่ประทับใจของลูกค้าด้วยค่ะ แนวคิดเหล่านี้นะคะ ฝ้ายเชื่อว่าคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ หรือว่าค้นหาว่าตัวเองเนี่ยมีใจรักหรือว่ามีความสุขกับเรื่องไหน ก็ลงมือทำเรื่องนั้นได้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการเข็มทิศอาชีพของเราก็หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv หรือว่าถ้ามีข้อเสนอแนะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ ฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพอะไรที่น่าสนใจ ต้องติดตามกันค่ะ แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยังมีชีวิต ยังมีเรี่ยวแรงมีลมหายใจ ต้องสู้ต่อไป จะยังไงจะไม่ยอม ไม่หยุดฝัน เพื่อคนที่รัก คนที่รอคอยอยู่ ข้างหลัง บนเส้นทางฝัน ยังคงมีทิศทางที่ชัดเจนจะไม่ย่อท้อ ไม่ อ่อนแอไม่ยอมแพ้ไม่มีข้อแม้ เพราะรู้ว่าในสักวันฝันต้องเป็นจริง เข็มทิศอาชีพ